เดี๋ยวเรามาดูอาการเครื่องนี้นะครับ ลูกค้าส่งมานะครับ อาการนะครับเขาบอกว่าเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับ เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติด อ่าเดี๋ยวผมจะลองชาร์จดูก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวไปขออนุญาตไปที่ชาร์จแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เปิดไม่ติดนะครับ กดเปิดแล้วไม่ติดไม่มี สัญญาณใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กไปดูนะครับ เสียบปลั๊กไปนะครับ ไฟแดงขึ้นนะครับ ไฟแดงขึ้นหมายความว่ามีการชาร์จนะครับ แต่คราวนี้เปิดเครื่อง ติดนะครับผม เปิดเครื่องติด แต่ว่า จากแบตไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ บางทีแบตไม่มีนะครับ แบตไม่มาก็เปิดเครื่องไม่ติดก็เป็นไปได้ครับ อาการนี้พอเสียบปลั๊กติดนะครับผม พอใช้โหมดแบตนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ครับก็ดูลองดูอีกทีนะครับ อันนี้โหมดแบตนะครับ โหมดแบตไม่ อ่ะโหมดแบตติดแล้วครับผม อ่ะติดแล้วนะครับ คืออาการที่เห็นตอนนี้นะครับ ถ้าเราใช้โหมดแบตนะครับ คือเครื่องมันเปิดติด เห็นไหมครับ มันเปิดติดมาแล้ว แต่คราวนี้พอเปิดมาสักพัก เห็นไหมครับ มันดับไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กใหม่นะครับ เสียบปลั๊กที่ชาร์จเข้าไป อ่ะเครื่องชาร์จมีการชาร์จเข้านะครับ เปิดเครื่องครับ ติดนะครับ ติดค้างไว้แบบนี้สันนิษฐานอันดับแรกนะครับ ต้องเช็คระบบแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ต้องรื้อดูก่อนครับ ที่ผมก็ต้องทำการเช็คอาการเบื้องต้นก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ลองเอา นะครับเชื่อมกับมือถือ iPad ของผมนะครับ เพื่อจะลองเสียงนิดนึงนะครับ อ่ะตอนนี้พบว่า สายชาร์จนะครับ เสียบสายชาร์จมันเปิดติดนะครับ ครับตอนนี้ผมทดสอบแล้วนะครับ ก็คือเสียบปลั๊กเนี่ยมันทำงานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองชักปลั๊กออกนะครับ แล้วลองเปิดดูอีกทีนึงนะครับ โอ้โห ดับไปเลยนะครับ อาการนี้ต้องเช็คแบตก่อนเลยครับอันดับแรกนะครับ ก็คือดับไปเลยนะครับ แบตไม่มีเลยนะครับ ลองเปิดอีกครั้งครับ ไม่ติดแล้วครับอ่ะติดครับ ติดแต่ว่าก็ดับไปนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ คือเหมือนแบตไม่มีไฟเลยนะครับ อันนี้ผมลองเสียบแล้วผมลองอีกครั้งหนึ่งครับ ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะรื้อนะครับ เดี๋ยวผมก่อน ต้องแกะตรงนี้ออกนะครับ ตรงนี้เขาจะติดกาวไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาลอกกาวหยอดลงไปก่อนครับ เพื่อให้กาวมันคลายครับ จะได้ไม่ต้องฉีกขาดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวผมมาลอกออกครับ ครับ พอโดนน้ำยาแล้วนะครับ มันก็จะออกง่ายแล้วครับ เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดออกนะครับ โอเค ครับ อันนี้เป็นเทคนิคการเปิดที่ไม่ให้พวกกาวพวกนี้มันขาดนะครับ มันจะมีกาวเหนียวๆติดอยู่นะครับ เราต้องใช้น้ำยาลอกออกไปก่อนนะครับ มันจะดึงออกง่ายครับ อ่าเสร็จแล้วผมก็จะคลายน็อตทั้งหมดหกตัวนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเปิดออกนะครับ ง่ายๆนะครับ โอเค ไม่มีอะไรเสียหายครับผม คราวนี้ตามสเต็ปครับ หมุนน็อตทั้งหมด สิบสอง ตัวออกนะครับ นี่นะครับ ต้องเอาจุกยางนี่ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ มันมี หก จุกยาง แต่ว่ามันมีน็อต สิบสอง ตัวนะครับ ต้องเปิดออกทั้งหมดครับ ครับ แล้วครบมันก็จะถอดออกง่ายๆครับ นี่ครับ ครบ สิบสอง ตัวนะครับ มันก็จะถอดออกง่ายๆครับ นี่นะครับ อันดับแรกนะครับ ถอดแบตก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ คึบ นี่นะครับ ถอดแบตออกมาก่อนครับ เสร็จแล้วเราค่อยมาถอดพวกนี้ครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้เป็นชุดชาร์จของเขานะครับ เมื่อสักครู่เสียบเทสดูแล้วนะครับ เข้าปกตินะครับ อ่า ดูตรงนี้ก่อนนะครับ มีรอยไหมอะไรไหมนะครับ ไม่มีนะครับ เบื้องต้นเนี่ยภายนอกก็น่าจะปกติ คราวนี้เราต้องมาดูตรงนี้ครับ ที่มันเสียบไม่ติดมันเกิดจากอะไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราผมจะลองเอาแบตใหม่มาเสียบดูนะครับ เรามาดูว่ามันจะเปิดติดหรือไม่นะครับ โอเคครับ สำหรับเครื่องของลูกค้ารุ่นนี้นะครับ น่าจะได้เป็นบล็อกที่มีอันนี้อันเดียวนะครับ มันจะมีตัว Onyx ห้า Onyx Studio ห้า นะครับ มันจะมีทั้งหมด สามบล็อกนะครับ ที่ผมเคยเห็นผ่านตานะครับ บล็อกหนึ่งก็คือทรงแบบนี้แหละครับ แต่ว่ามีมีอันนี้สองช่องนะครับ แล้วก็อันเนี้ยมันจะต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ อันนี้มีอันเดียวนะครับ อันนี้จะอีกบล็อกหนึ่งนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้จะสังเกตได้ว่าบล็อกมันจะมันจะมีหลายรูปแบบนะครับ อันนี้ผมสังเกตเห็นเลย ไม่ใช่ของปลอมนะครับ แต่ว่าบล็อกมันมีสามมันมีสามรูปแบบจริงนะครับรุ่นนี้ ครับ อันนี้เป็นหนึ่งบล็อกของ Onyx ห้านะครับ มีที่ใส่แบตอยู่ช่องเดียวครับตรงนี้ก็ยังเว้นไว้เหมือนเดิมครับไม่มีปัญหานะครับ ผมสามารถใส่แบต modify ผม เข้าไปได้นะครับ อันนี้เป็นขนาด แปดพัน นะครับ แปดพัน มิลลิแอมป์อนะครับ ลูกค้าให้หมูให้ แต่ว่าเขาบอกว่ามันเปิดไม่ติดนะครับ ผมต้อง confirm ก่อนนะครับว่าถ้าผมเปลี่ยนแบตใหม่เข้าไปแล้วเครื่องจะเปิดติดหรือไม่นะครับ ถ้าเปิดไม่ติดอันนี้งานช้างครับผม ต้องไล่ระบบไฟ ระบบแบต ระบบบอร์ดอีกทีนึง อันนี้งานช้างนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นอาการที่เราเจอนะครับ มันเปิดไม่ติดเมื่อเสียบแบตนะครับ ผมจะลองเอาแบตใหม่เข้าไปเสียบดูก่อนนะครับ อ่ะ เสียบดูเลยครับ อ่ะ ผมเอาแบตใหม่เสียบนะครับ นี่เป็นแบตที่มีไฟแน่ๆนะครับ อ่ะ เรายังไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องดูก่อนครับ ถ้าเครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ต้องเปิดติดนะครับ อ่ะ ตอนนี้เปิดติดนะครับผม เปิดติดเห็นไหมครับ เปิดติดนะครับ เห็นไฟไหมครับ เปิดติดไม่ดับด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงดูนะครับ โอเคครับ เปิดติดนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูครับว่าอันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ บางที บี เอ็ม เอส มันอาจจะเสียนะครับ นะครับ มั่นใจอย่างหนึ่งนะครับว่าโอเคเครื่องไม่ได้มีอะไรน่าหนักใจนะครับ เอ่อ มันน่าจะเป็นที่ระบบแบตเตอรี่นะครับนะพอเป็นแบตเตอรี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าไอ้ก้อนเจ้าปัญหาก้อนนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดไฟดูนะครับ ว่ามีปัญหาที่ บี เอ็ม เอส ตัวนี้หรือเปล่านะครับ อาการนี้มันเหมือน บี เอ็ม เอส ของลูกค้ามันตัดนะครับ มันตัดไปนะครับ เดี๋ยวมาดูแบตตัวนี้นะครับ มาแบตมาดูแบตตัวนี้กันนะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้ามันแบตไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แรงดันมันจะอยู่ประมาณ สามจุดสามจุดเจ็ด โวลต์ขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวนี้มาดูกันนะครับ ว่าแรงดันเหลือเท่าไหร่นะครับ แรงดันมาอยู่ที่ สามจุดสอง นะครับ สามจุดสอง แต่ว่าเปิดไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นมีแรงดันนะครับ มีแรงดัน มีแรงดันพอที่จะเปิดเครื่องติด แต่ว่ามันไม่ติดนะครับ ไม่ติดเนี่ยอาการแบบนี้มันน่าสงสัยอย่างหนึ่งคือ บี เอ็ม เอส มันมีปัญหานะครับ พอมันมีปัญหาแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ยอมให้ชาร์จเข้าหรือว่าเติมไฟเข้าไปในแบตนะครับ หรือว่าเปิดแล้วมันก็หลุดตัดไปอย่างเงี้ยครับ บี เอ็ม เอส มันอาจจะมีปัญหา มันอาจจะช็อตได้นะครับ เพราะว่ามันใช้มานานแล้วนะครับ จริงๆมันควรจะต้องเปิดติดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาแบตลูกนี้เสียบเข้าไปแล้วเปิดดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันจะมีปัญหาอะไรมั้ง จริงๆมันต้องติดนะครับผม สามกว่าเนี่ย เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเสียบกลับไป test ดูอีกรอบนะครับ เพราะว่ามันมีไฟอยู่สาม สามโวลต์นะครับ นะครับ เมื่อสักครู่ผม test แบตใหม่ไปแล้วมันเปิดติดนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบแบตก้อนนี้กลับเข้าไปนะครับ เสียบกลับเข้าไปปุ๊บ นะครับ มาดูนะครับ อ่ามันเปิดติดนะครับเห็นไหม เปิดติดแต่ว่าเห็นไหมครับ เห็นไหม มันบอกว่าไฟมันอ่อนอยู่ตลอดนะครับจริงๆอ่ะ มันควรจะต้องชาร์จเข้านะครับผมเห็นไหมครับไฟมันกระพริบ เพราะนั้นอันนี้สิ่งสิ่งหนึ่งที่ confirm ได้อย่างหนึ่งก็คือว่าแบตเจ้าตัวนี้มีปัญหาแน่ๆนะครับ นะครับเห็นไหมครับมันกระพริบตลอดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองปิดแล้วลองกระตุ้นแบตกลับไปที่ แต่ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะอาการนี้แบตน่าจะเสื่อมแล้วแบตเสื่อมสภาพนะครับ อ่ะยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้เป็นก้อนเก่านะครับผม test ให้เห็นเห็นเลยนะครับนี่นะครับ ไฟกระพริบนะครับเดี๋ยวปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบแบตตัวใหม่เข้าไปให้ดูอีกรอบนะครับเปรียบเทียบกันให้เห็นนะครับ อันนี้ผมลองใส่แบตก้อนใหม่เข้าไปอีกรอบนะครับ อ่าเดี๋ยวลองเปิดอีกทีนะครับ ปรากฏว่าทำทำงานทำงานปกตินะครับผม แต่พอเมื่อไหร่ผมเอาแบตตัวนี้เสียบเข้าไปนะครับมันจะรวนทันทีนะครับมันจะกระพริบเป็นสีแดงนะครับสันนิษฐานว่าตัวนี้ บี เอ็ม เอส ข้างในอาจจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นผมจะ ผมจะไม่เสียบเข้าไปเลยนะครับอย่างที่ผมวัดไฟให้นะครับไฟมันเหลือสามโวลต์กว่าๆแล้วชาร์จไม่เข้านะครับแสดงว่าเจ้าตัวปัญหาจะอยู่ที่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเอางี้ครับเดี๋ยวตัดปัญหานะครับผมจะไม่ได้เสียบก้อนนี้กลับคืนไปละ นะครับผมจะใส่ก้อนใหม่เข้าไป test เลยนะครับเดี๋ยวก็จะลอง test ชาร์จดูก่อนครับ test ชาร์จก่อนนะครับปกติไหมนะครับเดี๋ยวขอ run ไปสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเพื่อ test ให้ลูกค้านะครับก่อนที่จะประกอบกลับนะครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ประกอบแบตกับสายตัวนี้เข้าไปนะครับเพื่อที่จะ test ชาร์จก่อนนะครับ ไม่ได้ประกอบสนิทนะครับแค่ประกอบลองนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาต test ชาร์จสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวเอาสายมาชาร์จนะครับ เสียบชาร์จไปครับ คอยดูนะครับชาร์จปกติแล้วนะครับ ชาร์จปกติอันนี้ก้อนใหม่นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดนะครับ อ่ะมีเสียงนะครับผม มันอาจจะมีเสียงป๊อกป๊อกป๊อกแป๊กนะครับเพราะว่ามันยังไม่สนิทนะครับ อันนี้แค่ใส่ test ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะดึงสายชาร์จออกนะครับจะดับไหม ไม่ดับนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะ test ไว้สักครู่หนึ่งนะครับยาวๆเลยนะครับ เพื่อจะดูว่ามีปัญหาจากแบตก้อนเดิมจริงๆหรือไม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับตรงฝาครอบนะครับที่มันมีรอยเปื้อนแบบนี้นะครับ ซึ่งมันสกปรกนะครับผมขออนุญาตลูกค้าทำความสะอาดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมต้องถอดชุดนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็จะเอาไปซักนะครับ อ่ะนี่ครับขออนุญาตลูกค้าซักเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดตรงนี้ออกแล้วก็ไปซักให้ลูกค้านะครับ นี่ครับถอดนี้ออกนะครับ แล้วก็ถอดพลาสติก radiator ออกนะครับ เราถึงจะซักได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดชาร์จนะครับ อ่ะถอดออกนะครับ อ่ะถอดออก ถอดได้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ครับ ดึงมันออกมาเลยครับ นี่ครับ ครับ เสร็จแล้วผมก็ทำการประกบกลับนะครับ ให้สนิทนะครับ แบบนี้นะครับ อืม เดี๋ยวผมก็จะขันน็อตเลยครับ ครับ จากนั้นผมก็หมุนกลับเลยนะครับ หมุนน็อตให้ครบ เอ่อสิบสองตัวนะครับ แล้วก็อัดจุกยางกลับเข้าไปนะครับ จุกยางมีหกนะครับ อัดเข้าไป ครับ เสร็จแล้วผมก็จะเทสว่าระบบมันรั่วไหมนะครับ อืม นี่ครับผม อ่ะ เราลองเปิดเครื่องกันดูก่อนครับ โอเคครับ เครื่องเปิดติดนะครับ เครื่องเปิดติดปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูระบบนะครับ นี่ติดเทสระบบนะครับ ถ้าระบบไม่รั่วนะครับ เวลาผมกดนี่ครับ ดอกมันจะเด้งตามเห็นไหมครับ สังเกตนะครับ มันจะเด้งตามจังหวะมือนะครับ นะครับ อันนี้คือปกติแล้วนะครับ เราประกอบสนิทนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าระบบมันรั่วนะครับ ตรงนี้มันจะไม่เด้งตามเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะกระเพื่อมตามจังหวะมือเรา อ่ะ เดี๋ยวจะลองเทสชาร์จดูนะครับ แล้วก็จะประกบตัวฝาครอบ นะครับ โอเค ครับ ก็ปิดฝากลับไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเอาอันนี้ใส่กลับนะครับ ใส่กลับ ครับ สุดท้ายแล้วครับ ก็ประกอบทุกอย่างกลับนะครับ ผ้าเนี่ยผมซักให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่ามันใหม่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ผมทำความสะอาดนะครับ ซักตากให้แห้งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูครับ อ่ะ ติดแล้วนะครับ สุดท้ายชาร์จครับผม อ่ะ เห็นไหมครับ ไม่ดับแล้วนะครับ ปึ๊บ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ชาร์จนะครับ ชาร์จเป็นปกตินะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับเคสนี้นะครับ เป็นอาการ แบตมีปัญหานะครับ ของ ONYX Studio ห้า ครับ พรุ่งนี้พร้อมส่งกลับหาลูกค้าครับผม ส่งกลับคืนลูกค้าครับ